ทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีท่านก็ได้มีการนำทีมในมหกรรมกีฬามวลชน แชลเลนจ์เดย์ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะคะ ซึ่งโครงการนี้นะคะทางผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีได้นำข้าราชการนักเรียนนักศึกษาออกกำลังกายในกิจกรรมการแข่งขันมหกรรมกีฬามวลชน แชลเลนจ์เดย์ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่โดมโรงเรียนราชบุรีกานุเคราะห์จังหวัดราชบุรี การนี้กรมพละศึกษากระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาของจังหวัดได้จัดโครงการมหกรรมกีฬามวลชน แชลเลนจ์เดย์ ทุกจังหวัดพร้อมกันทั่วประเทศในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อรณรงค์ให้เยาวชนและประชาชนทุกเพศทุกวัยทุกสาขาอาชีพตื่นตัวในการเล่นกีฬาและออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ สำหรับจังหวัดราชบุรีมีหน่วยงานภาครัฐเอกชน ชมรมสมาคม องค์กรการกุศลนักเรียนนักศึกษาร่วมการแข่งขันมหกรรมกีฬามวลชน แชลเลนจ์เดย์ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ กว่า สองพัน คน โครงการดังกล่าวเป็นโครงการต่อเนื่องที่จะต้องมีการพัฒนาขึ้นทุกๆปี เพื่อให้ถึงระดับมหกรรมกีฬาเพื่อมวลชน แชลเลนจ์เดย์ นานาชาติ และเป็นการปลูกฝังให้เยาวชนประชาชนได้มีความรักความสนใจในการออกกำลังกาย เป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน เพื่อการพัฒนาประเทศชาติให้เจริญก้าวหน้าต่อไป โดยมีนักเรียนร่วมการเต้นแอโรบิกระยะเวลา สิบห้า นาที ทั้งนี้ทางด้านนายสุเทพกมลภมรผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม พร้อมทั้งร่วมกิจกรรมเต้นแอโรบิกในครั้งนี้ด้วย
โครงการมหกรรมกีฬาเพื่อมวลชนแชลเลนจ์เดย์
ท่านสุเทพโกมลภมรเป็นอย่างสูงค่ะ และในลำดับต่อไปนี้นั้นไม่น้อยกว่า